สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงของสะสมกันอีกครั้งนะครับ โดยของสะสมนะครับ ก็จะเป็นของ KitKat นะครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ประจำปีของช่องผมเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าทุกปีที่ KitKat มีผลิตพวกของพรีเมียมเกี่ยวกับรถรถเหล็กนะครับ เป็นช่วงปีใหม่ผมจะจะซื้อเก็บไว้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ทำช่องมาตั้งแต่สะสมมาก็ทำทุกปีนะครับ ปีนี้อาจจะทำช้าหน่อยนะครับ พอดีก็ติดธุระนะครับสำหรับของสะสมรถเหล็ก KitKat นะครับสำหรับปีนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หน้ากล่องก็เขียน สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าขึ้นไปอีกปีหนึ่งนะฮะก็จะมี สี่ แบบด้วยกันนะครับ รู้สึกปีนี้อาจจะดูน้อยไปนิด รู้สึกปีที่แล้วจะเยอะกว่า มาดูกันเลยนะกันนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกล่องภายนอกก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ของด้านในนะครับ นี่นะครับยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับ พวกห้างแมคโครอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะยังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าพวกโลตัสนี่ผมไม่เห็นละนะครับ ผมเนี่ยซื้อช่วงแรกๆเลย ราคาก็จะสูงเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะแต่พอมาช่วงหลังเขาก็จะลดราคานะครับ เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ทำเอาเจ็บหลังกันไปนะครับ ก็มาดูกันสักกล่องนะครับ ด้านในนะฮะโอเค คือบางกล่องนี่ผมยังไม่แกะเลยนะ มาแกะกันสดๆตรงนี้แหละนะครับ เป็น unbox โชว์ซะเลยนะครับอ่านี่นะครับ ด้านในก็จะมีของนะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลต KitKat สองอันนะครับเหน็บอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ นี่นี่เป็นแบบลายสีแดงนะครับ แล้วก็คำว่า KitKat ฟรุ้งฟริ้งนะฮะก็จะมีฐานติดไว้นะครับ ฐานตรงนี้น่าจะไขน็อตออกมาได้นะครับ แต่ผมไม่ไม่ถอดเนาะก็ปล่อยไว้เงี้ย ประตูเปิดได้นะครับ ประตูเปิดได้สองประตูนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาดูลวดลายละกันครับส่วนด้านในนะฮะตามมาตรฐานเขานะครับ คือจะเรียกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพก็ก็คงประมาณนั้นแหละนะครับ เป็นทุกปีนะอ่ะนี่ขอให้ให้ฟังกันนะครับ โอเค ไปดูอีกแบบดูอีกแบบนึงนะครับนะครับ unbox เช่นเคยฮะ แน่นอนว่า ใครซื้อรอบรอบรอบแรกๆเนี่ยก็จะปวดหลังกันนิดนึงนะก็เล่นมีลดราคากันนะ อันนี้นะครับผมแกะช็อกโกแลตไปแล้ว นะครับ นี่นะครับรถเป็นสีน้ำตาลนะครับ น่ารักฟุ้งฟิ้งนะฮะ ด้านหลังก็น่ารักฟุ้งฟิ้ง ด้านหน้า นะครับ ประตูเช่นกันถ้าเปิดได้นะครับเปิดได้ ครับด้านในเหมือนกันเลยนะฮะไม่ต่างกันเลยเปลี่ยนแค่สีนะครับ วัสดุก็วัสดุเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็อีกกล่องนึงมา แกะกันต่อไป โอเคเอาช็อกโกแลตออกมาสองอันเช่นเคยนะครับด้านในเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับตัวรถคันนี้ก็มีสีขาวนะครับแน่นอนฐานยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ต่างกันแค่สีนะครับเพราะงั้นกล่องต่อไปก็ผมจะไม่พูดแล้วนะให้ดูอย่างเดียวเลยแล้วกัน นี่นะครับ อืมนี่หลังคาโอเค ต่อมา จัดไป เช่นเคย unbox เช่นเคย หลายคนต้องคิดแน่ว่าพี่ไม่เปิดกล่องเบาๆผมก็ คือผมก็ซื้อมาสะสมนะครับก็ไม่คิดจะขายครับเพราะงั้นเปิดแรงนิดนึงนะ ก็ไม่ซีเรียสแบบฝาด้านข้างสักเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมาก็ มันก็ยุ่ยยี่พอสมควรแล้วอ่ะ <laughs> มันคงไม่อะไรหรอกนะแล้วกระดาษเขาก็กระดาษบางนะครับมันยุ่ยยี่ง่ายอ่ะ ถนอมไงก็ยุ่ยยี่เนาะ นี่นะครับรถ นี่สีแดง นะครับแดงตัวนี้จะต่างกับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายเหมือนเหมือน ลายสวยงาม นะครับสีสันนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลายคำว่า คิดแคท แล้วก็มี สัญลักษณ์ของรูปช็อกโกแลตนะครับ ก็ ถือว่า ถ้าใครอยากจะซื้อเก็บ แบบสะสม เฉยๆนะครับผมว่าซื้อลายนี้อันเดียวก็ก็อยู่นะ นะเป็นของที่ระลึก limited ประจำปีอะไรอย่างเงี้ย อันเดียวก็ก็พออยู่นะเพราะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะมันก็ ก็แพงไหมก็แล้วแต่พิจารณาแต่ว่าซื้อสี่กล่องแล้วมันก็ราคาใช้ได้อยู่ นะครับ เพราะงั้นจะเลือกซื้อหรือว่าจะเอาหมดก็แล้วแต่นะครับ เพียงแต่ตอนนี้นะฮะอาจจะมีโปรโมชั่นที่ถูกกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ได้นะ อ่าผมได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับย้ำ <laughs> รู้สึกจะหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะอ่าเกือบเกือบสองร้อยอะครับนะก็เจ็บหลังกันไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะผมกะว่าซื้อเป็น อ่าเป็นของขวัญให้ตัวเองทุกปีใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็ในเมื่อไม่มีใครให้ก็ให้ตัวเองนี่แหละเนาะ <laughs> โอเคนี่นะครับ ส่วนตัวนะส่วนตัวนะสี่แบบอะครับผมชอบแบบนี้ที่สุด อาจจะเป็นเพราะมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของ คิทแคท ตรงพวกรูปช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยชอบมันนะฮะ นะฮะ โอเค ก็ จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนี้นะครับสำหรับของสะสมพรีเมียม ช็อกโกแลตคิทแคทนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับคือตัวรถก็เหมือนเดิมนะฮะก็ไม่ได้พัฒนาอะไรเรื่องคุณภาพก็ก็ยังคงเดิมๆนั่นแหละ คือคนที่เก็บรถเหล็กก็คงจะเข้าใจนะฮะมันคงไม่มีอะไรใหม่กว่านี้นะฮะ ก็คงประมาณนี้แหละครับ ถามว่า ชอบไหมเหรอผมว่ามันก็น่ารักดีนะมันดูคลาสสิกดูโบราณดีนะครับรูปแบบอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะคือแบบเดียวกันแล้วก็เหมือนกันเปลี่ยนแค่สีนะฮะ อันนี้แล้วแต่ทุกท่านพิจารณานะครับผมสำหรับใครที่สนใจตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับแมคโครก็ยังมีขายอยู่นะฮะ นะฮะก็ลองไปดูกันได้นะครับโลตัสก็อาจจะยังมีบางสาขานะครับ ลองไปดูกันได้นะครับผมก็มีสี่แบบให้เลือกนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับจะชอบแบบไหนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ